ว่า นายกก็ดีทุกคนนะฮะมีดีดีมากดีน้อยแต่ผมเชื่อว่าหลังจากป๋าแล้วเนี่ยผมว่าบิ๊กตู่เนี่ย นายกตู่เนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครอ่ะ ผมว่าด้วยผลงานนะ ซื่อสัตย์สุจริตและรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันต้องให้อยู่ต่ออ่ะ
มีความดูที่มีความคล้ายป๋ามีอะไรอีกไหม
คือ ผมว่าความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะคือก็เดินรอยตามป๋าได้เลยนะฮะเราไม่เสียดายหรอกนะครับคือ
อ่า
ใครจะด่าท่านก็ตามอ่ะแต่ผมเชื่อความซื่อสัตย์ แล้วก็ ทำผลงานให้กับชาติบ้านเมือง ดูแลปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผมว่า ต้องสนับสนุน ป๋ามีชีวิตอยู่ป๋าก็ต้องสนับสนุนลุงตู่ ป๋าสอนไว้นะใครเป็นลูกป๋าเนี่ยถ้าไม่ตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ยขาดความเป็นลูก
อ่า
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะ อย่างน้อยผมก็เป็นลูกป๋าคนท้ายๆอ่ะ ใช่ไหมอย่างน้อยมันก็ยังฝังอยู่ไงแล้วผมเชื่อว่า บิ๊กตู่เนี่ยเจริญรอยตามป๋าแบบ1,000,000%
อ่า
อ๋อแต่ป๋าพูดคำนี้ตลอดนะ
ใช่ฮะ
ถ้า
เอาง่ายๆนะทหารถ้าเป็นลูกป๋าเนี่ยมันมีคำนี้อยู่ memory อยู่แล้ว
อ่า
ทุกคนอยู่ที่ท่านจะพูดไม่พูด เพราะป๋าจะบอกทุกคนเลยว่าแบบถ้าเป็นทหารเนี่ยเราเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินต้องปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือสิ่งที่ป๋าสอนนะ ผมเปลี่ยนชื่อจากเสกสรรชัยเจริญเป็น จงรักภักดีญาณวินะโย
ยานวินโย
ที่เปลี่ยนเป็นจงรักภักดีเพราะว่าทำงานถวายในหลวงรัชกาลที่9แล้วขออนุญาตท่านเปลี่ยนชื่อซะเลย
อ๋อ
นามสกุลเขียนยังไงอะคะ
ยอ
อ่า
ชาติครับ